สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้อง อาจารย์ฉลอง รัฐบาลไทย อาจารย์ฉลองมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย งวดวันที่ 16 ตุลา 2568 เนาะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ฉลองนี่ก็คือ เข้า 78 ตรงๆ พี่น้อง เข้า 78 ตรงๆ เฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ มันเลขออกแล้วมาเขียนเอาได้ บ่ว่าแม่นหลังหวยออกเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ส่งมาให้ต่องวด เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปจุดธูปจุดเทียนต้นไม้ต้นไหลเนาะพี่น้องเนาะ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่ง แล้วพี่น้องเฮากะไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้เด้อ บัดสิว่าแม่นหลังหวยออก หวยออกแล้วคือแม่นคักแท้ สิว่าบ่แม่นไปเบิ่งเด้อ แล้วเลขนี่เพิ่นก็เลขไทย เลขวิ่งเข้าตัวรองเพิ่นไปเน้น 2 จับคู่ก็เน้นติด 2 หมดพี่น้องเห็นบ่ เห็นมาเข้าตัวรองเข้า 78 ตรงๆ เห็นบ่พี่น้อง เข้า 78 ตรงๆ เลย แต่ว่าเลขวิ่งน่ะ 7 กับ 2 เพิ่นไปเน้น 2 พี่ จับคู่ก็มาเน้นติด 2 หมดเนาะพี่น้องเนาะ ติด 7 นี่เป็นตัวรอง ก็มาเน้นให้แต่ 72 นี่ เลขออก 78 พี่น้อง พี่น้อง เข้าตัวรองนะพี่น้องเด้อ เข้าตัวรอง พี่น้องเฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของอาจารย์ฉลองได้ แต่เอฟซีบางคนว่าบ่เห็นคลิป บ่เบิ่งคลิป บัดที่ว่าหวยออกนี่คือแม่นคักแถวที่ว่าเด้ เพิ่นให้เป็นบนล่างงวดที่แล้ว บาดนี้งวดนี้มันมาแยกบนล่างที่บาดนี้ เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง บางงวดก็เป็นบนล่าง บางงวดก็บนล่างร่วมกันจังซี้นะ เอามาเบิ่งมาตามกัน 16 68 เด้อพี่น้องเด้อ ต้องเขียนบอกพี่น้องเฮานำเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มีเลขลาวนำ เดี๋ยวเอฟซีก็สิทักมาถามลาวหรือไทยจังซี้นะ ต้องเขียนบอกพร้อม จั่งบ่ได้บอกเนาะพี่น้อง จั่งบ่ได้ถาม 16 ตุลา 2568 รัฐบาลไทย วิ่งบน งวดนี้แยก งวดที่แล้วมันเป็นบนล่าง วิ่ง 5 ตัวเดียว วิ่ง 5 ตัวเดียว จับคู่เด้อพี่น้อง 75 อ้าว เขียนผิดอีกละ เอ้า 57 พี่น้อง 57 เขียนผิด แต่กับบนล่างไปกลับคือเก่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เขียนผิดเอาไว้ละ 57 75 เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ 58 65 45 เอาคือเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับ บนก็ไปกลับ ล่างก็ไปกลับคือเก่า บาดนี้เลขสามตัวแล้วพี่น้อง บาดนี้ สี่ เอ้า เลขสองตัวคือให้ 58 เลขสาม โอ้ เพิ่นกลับให้นำ 485 แล้วก็ 658 658 เห็นบ่พี่น้อง เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก เฮาต้องกลับนำ อันนี้สามตัวเน้นนะพี่น้องเนี่ย อันนี้สามตัวเน้น 658 เป็นตัวรอง บาดนี้ส่วนเลขสองตัวเพิ่นเน้นให้ 858 นี่ แล้วก็ 58 แล้วก็ 65 นี่ ตัวเพิ่นเน้นให้ เลขบนพี่น้องตัวเพิ่นเน้น เพิ่นก็เน้นในสองคู่สองหาง ตัวเพิ่นบ่เน้นก็พิจารณาเบิ่งพี่น้อง เพราะว่างวดที่แล้วก็บ่ได้เข้าตัวเน้น 78 ก็เลย วิ่งล่าง วิ่งล่าง 8 เอาได้ 8 หยังมาเบิ่งกันบาดนี้ เบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้องเด้อ สิมี 89 86 83 53 พี่น้อง เลขล่างมีอยู่สี่คู่เด้อพี่น้องเด้อ ล่างจะมีสี่คู่ งวดนี้แยกบนแยกล่าง ส่วนตัวเน้นเน้น 89 กับ 83 บนเป็นบนล่างเป็นล่างงวดนี้ งวดก่อนงวดวันที่ ที่อะไร วันที่ 16 งวดวันที่ 16 กันยานั่น บัดให้ล่างบัดขึ้นบน บัดให้ล่างบัดขึ้นบน 16 กันยา บาดนี้มาเฮ็ดเป็นบนล่าง บาดนี้มันมาแยก ระวังเด้อพี่น้องเด้อ 16 กันยานะให้ล่างขึ้นบน บาดนี้เพิ่นมาแยก อ่ะ พี่น้องเฮา 16 ตุลา อาจารย์ฉลองบนวิ่ง 5 อันนี้เขียนผิดพี่น้อง เพิ่นให้ 57 58 แล้วก็ 65 แล้วก็ 45 ส่วนเลขสามตัวนี่คือ 8 เอ้ย ขอโทษพี่น้อง 485 658 ส่วนตัวเน้นน่ะคือ 58 แล้วก็ 65 เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขียนผิด เพิ่นให้ 57 แต่ก็บนล่างไปกลับคือเก่า บนก็กลับ ล่างก็ไปกลับนะ เว้าผิดเว้าถืกกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ล่างวิ่ง 8 89 86 83 53 เพิ่นเน้นที่ 89 แล้วก็ 83 เด้อพี่น้องเด้อ ระวังเด้อ คันเพิ่นแยกจั่งซี้นี่ เพิ่นให้ล่างส่วนมากสิขึ้นบนหมด 16 กันยานั่นก็ให้ล่างขึ้นบน ระวังเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้ล่างยามใดขึ้นบนยามขึ้นบนเลย อ่ะ แคปหน้าจอครับผม มักชอบตัวใดเฮาก็หาลอตเตอรี่กันนะ บ่มักเฮาก็ผ่าน อ่ะ เอาไปทางใดอะ หรือว่าแคปเอาลายมือเพิ่นอีกได้นี่ ลายมืออาจารย์ฉลองนี่ ของเพิ่นสวยงามดี เอา ขอบคุณอาจารย์ฉลองหลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆ ปังๆ กัน อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน รวยๆ เฮงๆ กัน สู่ผู้สู่คนที่เบิ่งคลิปนี้ เอา ฝากเจ้าพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ กดฟรีดอก บ่ได้เสียเงินเสียคำหยังดอก สวัสดีครับผม